เด็กๆ วันนี้พบกับครูตานะคะ วันนี้เราจะเรียนอวัยวะรับสัมผัสนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลิ้นค่ะเด็กๆ ลิ้นมีไว้ทำอะไร อ๋อ ลิ้นมีไว้ชิมรสนะคะ ชิมรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ แล้วจะบอกความรู้สึกว่าเราทานอะไรแล้ว อุ๊ย เค็ม เปรี้ยว เราชอบหรือไม่ชอบนะคะ มันเกี่ยวกับบอกความรู้สึกนะคะวันนี้เราจะเรียนเล่มสีชมพูนะคะ เด็กๆเปิดหน้านี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนจำนวนนับสิ่งของที่มีจำนวน4นะคะ เด็กๆ 4 แล้วเด็กๆก็เขียนเส้นประเลข4นะคะ แล้วเด็กๆมาดูรูปภาพ ถ้าเด็กๆได้ชิมไอศกรีม เด็กๆจะรู้สึกอย่างไร ลิ้นก็จะบอกว่าหวานนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเย็นใช่ไหมคะ นี่เงาะค่ะเด็กๆ ทานแล้วรู้สึกอย่างไร ลิ้นเราก็จะบอกเราว่า บอกความรู้สึกให้เรานะคะ มีน้ำส้ม มีอาหาร มีช็อกโกแลต แล้วก็มีมะนาวนะคะ เขาจะกำหนดรูปภาพให้เด็กๆ ดังนั้นเขาบอกว่านับจำนวนสิ่งของแต่ละภาพนะคะ แล้วลากเส้นประนะคะ เส้นประตัวเลข4นะคะ แล้วก็ระบายสีภาพที่มีจำนวนนับ4นะคะ เด็กๆ การชูมือนะคะ เด็กๆก็กดนิ้วโป้งลงไป จะได้4แบบนี้นะคะ 4นะคะ เรามาดูนะคะ ภาพไหนมี4ลองมานับดูนะคะ 1 2 3 4 นะคะ 4 แล้วก็ระบายภาพไอศครีมนี้เด็กๆชอบทานไอศครีมรสอะไรเด็กๆก็ระบายเลยนะคะ แล้วถ้ารสมะนาวมันก็จะออกเปรี้ยวใช่ไหมคะ ลองระบายดูนะคะ ต่อไปมาดูเงาะนะคะ เด็กๆดูสิคะเงาะมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เอานับค่ะ 1 2 3 4 5 5 ใช่4แบบนี้ไหมคะ ไม่ใช่ ดังนั้นเราจะไม่ระบายนะคะ เราไปนับภาพต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปส้มอยู่นะคะ แสดงว่าต้องเป็นน้ำส้มแน่ๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เรามานับนะคะ 1 2 3 4 ได้ 4 แบบนี้ระบายไหมคะ ระบายนะคะ เยี่ยมมากเลยเด็กๆก็ระบายนะคะ ต่อไปมันมีอาหารนะคะ นับเลยค่ะ 1 2 3 3 แบบนี้ แต่ไม่ใช่ 4 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะไม่ระบายนะคะ เราจะเว้นไป ต่อไปมาดูช็อกโกแลต มีกี่แท่งคะ 1 2 ระบายไหมคะ ไม่ระบายนะคะ ต่อไปมาดูมะนาวค่ะ นับค่ะเด็กๆนะ 1 2 3 4 มะนาวมี 4 ดังนั้นเด็กๆก็ระบายภาพมะนาวนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการชิมรสใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆก็ เคยชิมไอศครีมมาบ้างแล้วแหละนะ แล้วก็มะนาวจะออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ น้ำส้มก็จะเปรี้ยวหวานนะคะ ดังนั้นเด็กๆเขาให้เรียนจำนวนนับ 4 นะคะ เด็กๆต้องสังเกตแล้วก็ฝึกนับด้วยนะคะ หน้าต่อไปนะคะเด็กๆ มาดูหน้านี้นะคะ เขาจะมีกำหนดตัวอย่างไว้ให้ เขาบอกว่าให้เด็กๆขีดทับภาพนะคะ ขีดทับภาพที่มีรสชาติเหมือนกับทางซ้ายมือนี้นะคะ มีมะนาวใช่ไหมคะ มีอะไรเอ่ย มีขนมเค้ก มีน้ำปลา มีมะยมนะคะ เอามาสังเกตนะคะ มะนาวให้รสชาติยังไงคะเด็กๆ เคยชิมไหมเอ่ย ถ้าไม่รู้ลองชิมก่อนก็ได้นะคะ ลองไปชิมมะนาวของที่บ้านดูนะ คุณแม่ดูให้นะ มะนาวจะให้รสชาติเปรี้ยวนะคะ ขนมเค้กให้รสชาติหวาน น้ำปลาให้รสชาติเค็ม มะยม ใครรู้จักมะยม อันนี้มะยมให้รสชาติเปรี้ยวนะคะ ดังนั้นเด็กๆก็ขีดทับ ภาพนะคะ ให้มันตรงกับมะนาวคือเปรี้ยวก็ขีดมะยมค่ะ ข้อต่อไปมีน้ำปลา มีน้ำตาล มีเกลือ มีช็อกโกแลต นะคะ อันนี้ให้คุณแม่กับเด็กๆลองทำด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะมี ลูกอม มีขนมหวาน มีไข่เค็ม แล้วก็มีมะนาวนะคะ อันนี้2ข้อนี้คุณเด็กๆทำกับคุณผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เป็นการแนะนำไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ในเล่มสีชมพูมี2แผ่นใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะมีใบงานอีก1ชิ้นค่ะเด็กๆ มาดูนะคะ เด็กๆรู้จักไหม อันนี้เขาให้เด็กๆลากเส้นโค้งนะคะ เด็กๆโค้งลงโค้งขึ้นนะคะ ตามรอยปะในภาพผลไม้นะคะ แล้วก็ขีดทับลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ว่าตรงกับผลไม้ที่เด็กๆเคยรับประทานไหม นะคะ เด็กๆเคยทานผลไม้อะไร เด็กๆก็ขีดทับในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆ และอย่าลืมเขียนเส้นโค้งให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับรสลิ้นเอาไว้ชิมรส เราลองชิมผลไม้แล้วถ่ายรูปอะไรมาให้คุณครูตาดูด้วยก็ได้นะคะ สำหรับชิมรสวันนี้สวัสดีนะคะ เด็กๆ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ